อ่า เนื่องด้วยพรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทน์ก่อนนอนคืนนี้ มาอ่านบทความของท่านอาจารย์ที่ส่งเข้ามา หลังจากฟังไลฟ์สดไปแล้วก็มาฟังบทความต่อ
ฉันเองก็งง ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
อับราฮัมฮิกส์
ถามคนที่เคยเขาว่ามันคือความรัก
สื่อสาร ผ่านกฎแรงดึงดูดในโลกใหม่ เรียนรู้จากหนังสือ
คบกันไม่นาน
กฎของการดึงดูดโดยเอสเธอร์และ
แล้วเราก็ห่างหายกันสักพัก
เจอร์รี่ฮิกส์
หันไปทางไหน
หนึ่ง ความคิดและความรู้สึกของเราสร้าง
ก็เห็นหน้าเธอคนเดียว ยิ่งดึกยิ่งเหงา
เป็นความเป็นจริง กฎของ
จะกี่โมงก็ยังไม่นอน
การดึงดูด
เมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ
กฎของการดึงดูด ย้ำถึงความเชื่อที่ความคิดและความรู้สึกของเรา
ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้ง
เป็น เป็นคนสร้างเสริมของความเป็นจริงของเรา เมื่อเราปรับความคิดและความรู้สึกของเราให้สอดคล้องกับความสัมพันธ์บวก
ก็ลึก สุดๆหัวใจ ถ้ามันคือรักจริงๆ
เราสามารถดึงประสบการณ์บวกเข้าสู่ชีวิตของเรา
ก็คงจะรักมากมายเพราะเราคงอยู่ไกลๆที่ย้อนมา
สอง ให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่สิ่งที่คุณขาดแคลน หนังสือเน้นความสำคัญของการทำให้ความสนใจของเรา
มาหา
เป็นไปในทิศทางของความต้องการของเรา มากกว่าข้อบกพร่องของเรา โดยการเปลี่ยนจุดมุ่งหน้าของเราไปสิ่งที่ไปสู่สิ่งที่
ไม่เคยพูดว่ารักเลย หัวใจเจ้าเอ๋ย
เราต้องการเราจะดึงมากขึ้น
ไม่เคยคิดไกลกว่านั้น
ในชีวิตของเรา เราจะดึงเข้ามามากขึ้นในชีวิตของเรา
ไม่ทันเท่าไร ก็เพลอโกหาก็ผูกพันถึงคราวห่างกันเพิ่งรู้ใจตัวเอง
สาม ฝึกการรับรู้และการ และการ และ ความสำนึกการรับรู้ความสำคัญของสิ่งที่
ยิ่งดึกยิ่งเหงา
เรามีอยู่แล้วเป็นวิธีที่มีอิทธิพลในการยกระดับความสัมพันธ์ของเราและปรับเข้ากับกฎของการดึงดูด
จะกี่โมงก็ยังไม่นอน เมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ ในใจ
หนังสือสนับสนุนผู้อ่านให้รับรู้และขานรับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของพวกเขา
ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึง
ซึ่งดึงดูดมากขึ้นสี่ ใช้การมองเห็นและการจินตนาการ
ถ้ามันคือความลึกซึ้ง
กฎของการ
ก็ลึกสุดๆหัวใจ
ดึงดูดย้ำให้ผู้อ่านมองเห็นและจินตนาการผลลัพธ์ที่ต้องการของพวกเขาโดยการสร้างภาพการแสดงทางจิตใจ
ถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะเราคงอยู่ไกลๆที่ย้อนมา
ที่เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการ เรามีโอกาสมากขึ้นที่จะดึงประสบการณ์เหล่านั้นเข้าสู่ชีวิตของเรา
มาหากัน
ห้า ดำเนินการตามแรงบันดาลใจ การมองเห็นหรือปรารถนาสิ่งใดมาก่อนคือไม่เพียงพอ เราต้องดำเนินการตามแรงบันดาลใจในทิศทางของความต้องการของเรา หนังสือย้ำถึงความสำคัญของการฟังคำแนะนำภายในของเรา และดำเนินการไปเมื่อรู้สึกถูกต้อง หก ปล่อยตัวจากความขัดแย้งและความเชื่อลบ ความเชื่อลบและความขัดแย้งสามารถขัดขวางการสร้างเป็นจริงของเรา กฎของการดึงดูดสอนผู้อ่านให้ระบุและปล่อยความเชื่อที่จำกัดที่ยับยั้งพวกเขาไม่ให้สร้างชีวิตที่พวกเขาต้องการ เจ็ด เชื่อในการเปลี่ยนเวลาและกระบวนการของจักรวาล หนังสือย้ำถึงความสำคัญของการเชื่อว่าจักรวาลรู้เวลาที่เหมาะสมสำหรับความต้องการของเราที่จะเปลี่ยนเป็นจริง ความอดทนและความเชื่อในกระบวนการเป็นสิ่งสำคัญสำหรับให้กฎของการดึงดูดทำงานเพื่อความประสบความเพื่อการประสบความสำเร็จของเรา แปด รอบคอบตัวเอง ด้วยพลังงานบวกและบุคคลที่มีแรงบวก กฎของการดึงดูดยืนยันให้ผู้อ่านรอบคอบ ด้วยตัวเองด้วยพลังงานบวก และบุคคลที่มีแรงบวกที่มีเป้าหมายและความมุ่งมั่นเช่นเดียวกัน สภาพแวดล้อมที่สนับสนุนนี้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการดึงดูดตามความต้องการ เก้า รับผิดชอบสำหรับสร้างของสำหรับการสร้างของตนเอง หนังสือยืนยันว่าเรามีความรับผิดชอบที่จะสร้างความเป็นจริงของเราเอง โดยผ่านความคิดความรู้สึกและการกระทำการรับใช้สิทธิของสิ่งที่เราสร้างได้เสริมให้เรามีพลังในการตัดสินใจอย่างตระหนักรู้กับความต้องการของเราเอง สิบ ฝึกการรักและการดึงดูดการดูแลตัวเอง กฎของการดึงดูด ย้ำว่าความสำคัญของการรักตัวเอง ย้ำในเรื่องการสำการความสำคัญของการรักตัวเองและการดูแลตัวเอง โดยการให้ความสำคัญกับสุขภาพ และการปรับตัวเราด้วยความกรุณาและความเมตตาเราจะดึงความรักความมั่งคั่ง และประสบการณ์ที่ดีเข้าสู่ชีวิตของเรา เจ็ด คุณสามารถรับหนังสือฟรีได้ที่ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ่ะ จบ อันนี้มันอยู่ในกฎ The Law of Attraction The Basic of the Technique of Abraham อันนี้ไปลอกมาจากบทความที่แปลมาจากของหนังสืออาจารย์นะคะ อ่ะ จบแล้วค่ะ สิ่งดีๆ อะไรดีๆ เข้ามามากมาย สวัสดีค่ะ